อันนี้เอ้ย61วะเนี่ยเลขที่น้องพกาให้มาแน่เลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเลขหนึ่ง
ใช่
อันนี้เลข9ก็ได้เลข6ก็ได้นะพี่ๆหรือจะ
ใช่อันนี้เลข6
เฮ้ย199หรือเปล่า หรือ196เฮ้ยไม่น่าเชื่อเป็นเลขที่น้องพกาบอกมาจริง ๆ ด้วย แล้วมันก็ม้วนตามที่น้องพกาบอกนี่โอ้
นี่นะคะทุกคน
มันมี
สวัสดีค่ะ มาพบกับวาหวานพาเพลินแล้วนะคะ วันนี้วาหวานพาเพลินก็มากับแสงเดือนตะลุยป่านะคะ แล้วก็มากับพี่เบียร์นะคะ พี่เบียร์พา
พาตลอน
พาตลอนค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปหาหวยไปดูหวยนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่ๆใครจะเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะ แต่มาให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปขอใต้ต้นตะเคียนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน เราจะพาเดินไปหาต้นตะเคียนป่านะคะ ในป่านี้นะคะ ไปดูว่าเราจะได้หวยตามที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่านะ นี่ค่ะ
พรุ่งนี้หวยออกนะคะ มันลุ้นพร้อมๆกัน เล่นพอประมาณนะคะ อย่าเล่นเยอะนะคะ มาแบ่งปันเลขเด็ดกันนะคะพี่
ใช่ค่ะมาแบ่งปันเลข
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เราจะไปท่าล้าผีใช่ปะ
อะไรนะล่าท้าผี
อ๋อล่าท้า ล่าท้าผีเหรอ
เราจะไม่ไม่ได้ไปล่าท้าผีเราจะไปล่าท้าหวยค่ะ
เราจะไปล่าหวยนะคะทุกคน
ใช่เราจะไปขอหวยนะคะต้นไหนเอ่ยมีหลายต้นอยู่นะคะพี่ๆเดินระวังระวังนะ
เอ๊ะเราจะเจอไหมนะ
มันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ
เย็นแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงได้แล้วนะคะ6 โมงเย็น6 โมงเรามาเจอมะม่วงป่าด้วยนะคะพี่เบียร์บอกว่ามันเป็นมะม่วงป่านี่ค่ะน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไอ้ลูกนี้น่าจะเสียนะคะนิ่มๆไปกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะพาทุกคนไปดูหวยนะคะ อันนี้แล้วแต่บุคคลที่เชื่อนะคะ อย่าเล่นเยอะนะคะ เล่นพอประมาณ เดี๋ยวจะเสียตังค์เยอะเผื่อมันไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวหาทางข้ามนะคะ นะ ชึบ มีความกุนเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน นี่ก็อากาศก็เย็นแล้วนะคะทุกคน เริ่มมืดแล้วเนาะ เรามาเจอต้นตะเคียนแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวเรารอลุ้นหวยกันนะคะทุกคน พรุ่งนี้วันหวยออกนะ ทุกคนสามารถไปดูได้เลยนะ มาถึงต้นตะเคียนแล้วค่ะ เอ๊ะ เราจะได้ต้นตะเคียนไหมนะแสงเดือน
มาลุ้นไปพร้อมๆ กัน นี่เราซื้อเทียนมา ไอ้ธูป จุดสามตัวตรงเลย จะมาขอสามตัวตรง เราจะจุดธูป ต้องจุดกี่ดอก
สาม
สามดอกนะ
น่าจะสามดอกนี่นะคะ
จะพากินเสือแล้วเรียบร้อย
จะไปบอกเขาว่าไงอะ อันนี้มันธูปที่
ไม่เป็นไร เราจะจุดไป นี่เราได้ธูปมาแล้วนะคะ จุดธูปสามดอกใช่ไหม นี่
เผื่อมีใครเห็นหวยในนี้นะคะทุกคน เว้ย อะไรหล่นลงมา
ร่วงนะ
เสียงอะไรหล่นลงมา
จุดตรงไหน ตรงนี้เนาะ น้องผกามาเข้ากล้องก่อน น้องผกาจะมาขอหวยกับเรานะ นี่บังเอิญมาก บังเอิญมาสองรอบแล้วนี่ อยู่ก็มาเจอกัน วันนี้เราจะมาขอเลขเด็ดให้ FC ดูนะ เดี๋ยวให้น้องผกาจุดดีกว่า อ่ะ ให้น้องผกาจุดนะ พี่ๆ นี่นะคะ ถ้าถูกก็ชมน้องผกานะ ถ้าไม่ถูกก็โทษน้องผกานะคะ จะให้น้องผกาจุด จุดตรงนั้นได้ไหม
ผกาจะมาหาหวยให้เรานะคะ
ขอพรก่อน ขอพรก่อน
ผกาขอพรกันนะ
ขอให้ถูกสามตัวตรงนะคะ
เอ๊ะ
เอาดีๆ ศักดิ์สิทธิ์นะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาขอหวยนะครับพี่ๆครับก็ เลขนะครับผมเลขนี้ต้องบอก
ไม่ต้องบอก
อ๋อมันต้องบอกนะ
ไปก่อน
ครับผม ขอพรให้ พี่ๆทุกๆท่านนะครับผมให้ถูกกันนะ
โอ้โอ้
บ้าอะไร
เป็นไรอะพร
มันตกใส่หัวอะไรตกใส่หัวไม่รู้
ยังไม่ทันขอหวยเลยนะมีอะไรตกใส่หัวไม่รู้
เลขมีเยอะอยู่ เยอะอยู่
เสียงป๊อก
เปิดเลยแบบป๊อกอย่างนี้ ให้น้องพกามาขอนะพี่ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
เรียบร้อยนะครับผม
ได้แล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นหนุ่มโสดหนุ่มบริสุทธิ์นะคะเขาได้มาปักเทียนให้เราแล้ว น่าจะทำตัวตรงต้องมาแล้วเดี๋ยวพี่ดูกันมาดูใกล้ๆกัน มาดูเลขที่น้องพกา
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวดูมันมาได้
ปักให้เรานะคะพี่ นี่น้องพกาสุดหล่อ บังเอิญมาเจอกัน อันนี้
ไปดูนะคะ
รอบนี้เป็นน้องพกาให้หวยนะคะพี่น้องพกานะ
เดี๋ยวเราไปดู
กล้องก็เหมือนกันแบบเลย เดี๋ยวดิ สามดอก นี่ ชัดมาก
อยากได้เพิ่มไหมผม
อ้าว
อยากได้เพิ่มไหม
ให้ได้นะครับ
นี่
อีกเลขหนึ่งนะครับผม
ทุกคน ดูเลยเนี่ย
อีกเลขหนึ่งเป็นเลขอะไรน้องพกา
เอาไปเลยครับ 61ครับผม
มีเลข มี 61ด้วยนะทุกคน
61ค่ะพี่น้องพกาให้มานะ
น้องปากกาบอกว่าเอาหก
น้องผักกาด
ใช
มี61 อีกตัวหนึ่งนะคะ
่
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะทุกคนเราไม่ได้บังคับหรืออะไรนะคะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่เป็น ตามเลขนี้เลยนะคะพี่ นี่
นี่ตามที่แสงเดือนส่องนะคะ
อันนี้คือน้องพกาให้มานะคะพี่ๆแล้วอีกเลขหนึ่งเป็นเลข61 นะคะ
61นะคะ
พี่ๆไปตีเลขกันเองนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เราแค่มาขอ ให้พี่ได้ทุกท่านได้เห็นกันนะคะอันนี้เป็นเลขของน้องพกาสุดหล่อนะคะนี่
นี่ เผื่อทุกคนอาจจะเห็นเลขตรงอื่นด้วยนะคะ
เรามาโดยไม่ได้นัดหมายกันนะคะพี่กับน้องพกาเนี่ยแล้วอยู่ก็มาเจอกันแสดงว่า
เราเจอด้วย ความบังเอิญนะ
แสดงว่าต้องได้แน่มาเจอกันด้วยความบังเอิญน้องเดินมาแถวนี้บังเอิญจริงๆอันนี้ไม่ได้นัดกัน
<laughs> ผมคิดว่า <laughs> มาเจอร้านเนี่ยมันแปลกอ๋อเห็นเจอพี่ๆนะครับ
อ๋อ
อ๋อนี่นะคะ
มาตั้งสามท่านนะครับสุด
อ่า
เลย
อ๋อ ผมลิขิตไงคะ ผมลิขิต
ผม
แสดง
เราถึงได้มา
ลิขิต
ว่า
เจอกัน
มาเจอกัน
ต้องได้แน่พรุ่งนี้
ใช่ค่ะพี่พรุ่งนี้พี่ต้องได้แน่
เป็นอะไรที่แบบบังเอิญมากนะคะพี่
ยังมีอีก61อีกตัวหนึ่งนะคะ ใช่ไหมน้อง
61 น้องพกาให้
ใช่
พกา
เพิ่ม 61บังเอิญ
61
ที่เราได้มาเจอกันใน
บังเอิ
นี่นะคะ
ญ
ที่ที่นี้โดยที่เราไม่ได้นัดหมาย
หน้าตาคนให้หวยนะคะ
นี่
นี่ค่ะ
พกาอวยพรพี่ๆหน่อยกับเลขที่ได้ให้พี่ๆไป
ขอให้พี่ๆขอให้พี่ๆถูกกันนะครับผม
ถูกเยอะๆนะคะ
ถูกหวยนะคะ
นี่
ขอให้พี่ๆถูกหวยนะคะ
เดี๋ยวผมจะมาหาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวน้องพกาจะมาให้อีกครั้งหนึ่งครั้งหน้าเนาะวันที่1 เนาะ
อ่า อืม
ครับผมฝาก ไอ้ครั้งที่แล้วนะผมฝากนะเกือบได้รางวัลที่หนึ่งนะครับตัว
โอ
โอ้ทำไมไม่มาบอกเราบ้าง
้
แต่ว่าผมบอกพี่อีกคนหนึ่งแต่เขาไม่ยอมเล่นนะครับ
เขาไม่ยอมเล่นใช่ไหม
อืม
โอเค
ก็เลยอดไปเลยนะคะ
61 6116นะถ้าอยากได้ 3ตัวตรงก็ไปเพิ่มเลขเราเองเนาะ
อ่า
ครับพี่
แต่น้องพกาให้มาแค่2ตัวนะ
อัน
ใช่เกือบทุ่งรางวัลที่
คะ
นี้
หนึ่งอยากรู้ตัวเลขไหมครับ
เลขอะไรคะ
มา669ครับผม
งวดที่เท่าไหร่
669
ประมาณ3-4 เดือนแล้วครับ
อ๋อ3-4 เดือนที่แล้ว
3-4 เดือนที่ผ่านมานะ
มา 669นะผมฝันนะโอ้โห
669นะคะ
ฝันแม่นมาก
ลงมาจากบนท้องฟ้านะครับผมฝันนะค้รับ
โอ ฝันว่าตัวเลขมันไหลลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหม
ที่ผมฝันนะตอนแรกผมฝันแบบว่า ผมอยู่ในเปรู้ แล้วก็
อืม
มีเพื่อนชายมาลงมาหาผมคนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมฝันว่ามีดวงนู่นมันเหมือนกับดวงสว่างอะนะ
อ่า อืม
แล้วก็ผมฝันแล้วก็ลงมาหาผมดวงหนึ่ง แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็
อืม
มาเป็นร่างแบบว่าคนแก่นะครับผม
อืม
ลงมาเจอกับผม
โอ
ประมาณนั้น
้
แล้วเลข61นี่ก็ฝันใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
น่าจะใช่
อ้าวน่าจะใช่ตกลง61มาจากไหน
ใช่เลยครับ
อ๋อใช่
ใช่
ใช่
ก็คือฝัน
61ครับผม
61 คือน้องพกาให้เพิ่ม
อ๋อ
อันนี้
มา
อืม
ตัวเลขยังไม่ครบแล้ว
ยังไม่ครบนะคะ
โอ้
อ๋อน้องสกายวันนี้ตัวเลขยังไม่ครบนะคะ
ลองเล่นดูครับผมไม่ลองเล่นไม่รู้
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้ธูปหมดก่อนนะเผื่อเราได้เลขเพิ่มนะคะพี่ๆรอให้ดอกธูปมันหมดก่อน
นี่ นี่
เรามาลุ้นกันว่าจะได้เลขอะไรอันนี้เป็นดอกธูปที่น้องพกาได้จุดไปเนาะ
อืม
นี่
เผื่อมีเลขเพิ่มมานะ
งวดนี้เป็น ใช่งวดนี้เป็นพกาให้มาล้วนๆนะคะ
นี่ทุกคน
เดี๋ยวมารอ
ทุกคนก็ดูจากธูปนะคะ
ลุ้นกัน
พอดีซื้อธูปมาแล้วได้แบบนี้มานะคะทุกคน
เราตั้งใจซื้อเป็นธูปที่มันมีตัวเลขแต่ว่าเขาให้แบบนี้มาแล้วก็เอาเลขมาให้พี่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาใหม่นี่ม้วนแล้วม้วนแล้ว
อืม เผื่อทุกคนอยากเห็นใกล้ๆเนาะ เอ๊ะเห็นเป็นเลขอะไรหรือเปล่า นี่นะคะ
นี่เริ่มม้วนแล้วไม่รู้ว่ามันจะเป็นเลขไหม แล้วก็รอลุ้นจนกว่าธูปจะหมดนะคะพี่
ตอนนี้ก็ ยุงก็เริ่มกัดแล้วนะคะทุกคน
ยุงกัด <laughs> ตอนนี้คือยุงกัดไม่ไหว
เพราะว่า มันก็เริ่มมืดแล้วนะ
รู้สึกว่าดอกธูปเนี่ย คือไฟมันแบบ มันจุดได้ดีมาก คือมันหมดไวมากดูสิ มันลดไวมาก มันไม่ดับเลยนะคะพี่
เหมือนตัวเลขมาเพิ่มอีกแล้วนะทุกคน ผมดูนะผม เหมือนมันออก
เลข 0 มาแหละตรงกลาง เลข 9 ก็ได้เนาะ
ใช่
เลข 0 ก็ได้ เลข 6 ก็ได้ แล้วแต่
ในตัวนี้ดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นเลข 6 นะทุกคนนะ
โอ้ เลข 6 เลยทุกคน
อันนี้ เอ้ย 61 วะเนี่ย เลขที่น้องผกาให้มาแน่เลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเลข 1
ใช่
อันนี้เลข 9 ก็ได้ เลข 6 ก็ได้นะพี่ๆ
ใช่ เดี๋ยว อันนี้เลข 6
เฮ้ย 199 หรือเปล่า หรือ 196 เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เป็นเลขที่น้องผกาบอกมาจริงๆ ด้วย แล้วมันก็ม้วนตามที่น้องผกาบอก นี่
นี่นะคะทุกคน
มันลุ้นกันว่ามันจะม้วนเป็นเลขอะไรนะ
ทุกคนคะ ยุงกัดมากเลยค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เพราะมันชื้นเนาะ หนูว่านี่ชัวร์ 199 เนาะ หรือไม่ก็ 166 196 อะไรแบบนี้ เราก็ไปตีเป็นเลขนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นเลขที่น้องผกาให้มาตรงๆ เลยนะคะ
199 นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน เราก็ได้ให้หวยทุกคนไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เราจะได้จบกันแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะว่ามันเริ่มมืดละ แล้วก็ยุงก็เยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวยุงกัดแล้วเดี๋ยวเป็นมาลาเรียขึ้นมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามวาหวาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้วาหวานได้ทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ